มันสิเบิ่งเห็นคนละคนคนละอย่าง
เออ
แต่ว่าอาเห็นเป็นหกหกแล้วล่ะ
ตาดีได้ตาร้ายเสียเด้อ <laughs> เบิ่ง พยายามเบิ่งแล้วจักมันเป็นตัวใด อืม เบิ่งเอาเด้อ เผื่อมีโชคไผมันก็ได้ เบิ่ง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 
ไปขอต้นใหญ่ๆพุ่นอีกเดียวเฮา
<laughs>
เอ้าตัวนี้คือชัดแต่น้อย
เลขสองเด้นั่น
เลขสองเลยนะ
จ้าหนูว่าต้องแม่นเลขสองเลขสุดท้าย
อืม
แต่ว่าพวกนั้นมันบ่ชัด เบิ่งบ่เห็น
ตัวนี้มันเลขสองอยู่นี่ ตัวสุดท้ายมันคือชัดแท้ล่ะ เนาะ
อืม เออ เลขสองชัดเจน
เลขสองอีหลี สองหกหก
เออ
หกมันอยู่ปฏิทินก็มีได้หน่อย
บ่